ไก่ที่ยายจ๋าเอามาส่งนะคะเพื่อนๆงามมากจากเล็กๆเดือนกว่าๆเองนะคะเพื่อนๆไข่แล้ว แล้วก็เก็บไข่เริ่มขายไข่แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เจ๊ งามแต่แท้ งามมาก ป้า นี่ ป้า งามแท้ เออย่าไก่เจ้าคือใหญ่เร็วแท้ เออ ขายแล้วนะคะเพื่อนๆได้ขายไข่เก็บไข่ขายแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ ไก่ที่ยายจ๋าหรือน้องๆเพิ่นมาส่งนะคะอันนี้ยายจ๋ามารีวิวรอบสองแต่รอบแรกยายจ๋าไม่แน่ใจอาจจะยังไม่ได้ลงเพื่อนๆ ป้า งามมากเพื่อนๆนี่ แล้วก็ไข่เก็บไข่ขายแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นี่นี่พอ ไก่ที่เขาไข่นะคะเพื่อนๆเวลาเราจับเขาจะหมอบนะคะเพื่อนๆเวลาเราจับเขาจะหมอบนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้คือไก่ไข่นะคะ เวลาเราจับนี่เขาจะหมอบนะคะเพื่อนๆนี่นี่ นี่เขาจะหมอบแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ ป้า งามแท้100ตัวนะคะเพื่อนๆ100ตัว ส่วนขี้ไก่ก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีให้เรานะคะเพื่อนๆนี่โอ้ งาม โอ้นี่ย่าใส่อันนี้ให้เพื่อนเลย ไก่งามแต่แท้ งามมากนี่เห็นไหมคะพอเราจับเขาจะหมอบนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาไข่แล้วฮะนะ โอ้รางอันนี้นี่นี่รางไข่ คักกะแท้ นี่ อากาศมันร้อนนะคะเพื่อนๆนี่ นี่นะคะคือผลผลิตที่ยายจ๋า ให้ลูกค้าเอามาส่งงามและย่าก็เริ่มขายไข่แล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มขายเป็นไข่ไก่สาวแล้วนะคะเพื่อนๆงามคักสะออนคักเห็นไหมคะเพื่อนๆเวลาจับนี่เขาจะหมอบปั๊บนี่เวลาจับเขาจะหมอบเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาไข่แล้วนะเพื่อนๆนี่นี่นี่เวลาจับนี่ถ้าจับนี่เขาก็จะหมอบนี่เพื่อนๆเขาก็จะโย่หมอบลงทันทีแปลว่าตัวนี้เขาไข่แล้วนะคะ งามแท้ๆนี่เพื่อนๆนี่เห็นไหมคะนี่นี่ นี่เขาจะหมอบเลยพวกที่ไข่ก่อนนี่เขาจะรู้เลยนี่ นี่ งามมากๆนี่คือผลผลิต
ยายจ๋ากลับมารีวิวซ้ำนะคะเพื่อนๆกลับมาดูผลงานว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เรามาส่งของมาส่งไก่ให้ลูกค้า แล้วลูกค้าก็เป็นลูกค้าที่เพิ่งจะหัดเลี้ยงหั้นนะเพื่อนๆ ครั้งแรกเลี้ยงไก่ไข่สาวครั้งแรกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ประสบการณ์ เพราะเพิ่นเลี้ยงโคขุนอยู่แล้วนะคะ พวกเศษมันเศษน้ำตาลที่ยายจ๋าเคยรีวิวไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผลผลิตนะคะ ที่เพิ่นเหลือกวาดแล้วก็เอามาให้ไก่นะคะเพื่อนๆ ไก่ดีเหลืองงามเพื่อนๆ งามแล้วก็ไข่เร็วเพื่อนๆ ไข่เร็ว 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 ตัวสวยตัวงามมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ คุ้มแล้วก็คุ้มค่ากับที่เพิ่นทดลอง แล้วก็มีคนเข้ามาแนะนำนะคะ เพื่อนๆ สหกรณ์เข้ามาแนะนำทำยังไงบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ นอกเหนือจากที่ยายจ๋าก็แนะนำไปบ้างนะคะ เพื่อนๆ เอามาเลี้ยงที่บ้านเราประหยัดต้นทุนต้องทำยังไง เฮ็ดจังใดแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าได้ผลเกินคาดมากๆ เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นการเสริมสร้างรายได้เข้าครัวเรือนนะคะเพื่อนๆ ทำยังไงจะได้ประหยัดต้นทุนเนาะค่ะ ยายจ๋าเคยทำคลิปบ้างแล้วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็นานมาแล้วตั้งแต่อยู่ฟาร์มไก่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเนาะเพื่อนๆ ก็ได้ไปติดตามผลงาน ได้ไปติดตามผลงานนะคะเพื่อนๆ ได้ไปดูแลให้ลูกค้าด้วยนะคะ ยายจ๋าขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟ เข้ามาเยี่ยมชม และก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆ ท่านใดที่ถนัดในการเลี้ยงเนาะค่ะ เลี้ยงไก่สร้างรายได้เข้าครัวเรือนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ นะคะ ประโยชน์ที่ได้รับก็ขี้ไก่เราก็จะเป็นกำไรนะคะเพื่อนๆ ขี้ไก่ก็จะเป็นกำไรอย่างที่ยายจ๋าเคยเล่าในหลายๆ คลิปนะคะเพื่อนๆ สำหรับการเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่มือใหม่